ครับคลิปนี้จะอธิบายเกี่ยวกับเรื่องของการ ลงโปรแกรมนะครับ สามจุดหนึ่งหก นะครับไป download อย่างไรนะครับ นะครับเป็น QGIS สามจุดหนึ่งหก ก็จะไป download ยังไงสำหรับคนที่ลงเวอร์ชันเก่าไว้ จะถอนการติดตั้งเวอร์ชันเก่าอย่างไรนะครับก่อนอื่นไปดูเรื่องการ download ก่อนนะฮะ เหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวถ้าใครดูคลิปนี้ก็ต้องนะครับย้อนกลับไปดูคลิปก่อนหน้านะครับที่พูดถึงการติดตั้ง สามจุดหนึ่งจุดสี่ ก่อน วิธีการเข้าไป download สามจุดหนึ่งหก นะครับก็ไปที่ QGIS นะครับพิมพ์ QGIS เสร็จแล้วกด Enter นะครับแล้วเข้าไปที่ คิว จี ไอ เอส ดอท โอ อาร์ จี ตรงนี้นะครับ Welcome to QGIS Project ตรงนี้ นะครับหรือจะเข้าไป download ตรงนี้โดยตรงเลยก็ได้สมมติถ้าเข้าไปตรงนี้ก่อน ก็จะต้องกด download now เวอร์ชันปัจจุบันเป็น สามจุดสอง นะครับ สามจุดสองศูนย์ นะครับ สามจุดสองศูนย์ นะแต่ทีนี้แนะนำว่าควรจะใช้ สามจุดหนึ่งหก เพราะว่านะครับเขา สามจุดหนึ่งหก เนี่ยถือว่าเป็นเวอร์ชันที่ที่ถือว่า พัฒนาแล้วลงตัวแล้ว สามจุดสองศูนย์ นี่อาจจะยังเพิ่งทดลองนะครับปรับปรุงอะไรต่างๆนะครับนะเขาใช้คำว่า สามจุดหนึ่ง เขาใช้ว่า long term release หรือ แอล ที อาร์ นะครับ long term release นะปล่อยปล่อยเวอร์ชันนี้ออกมานานแล้วนะครับทีนี้เวลาจอนจะ download นะครับเขาก็จะมีให้เห็นนะครับว่าตรงนี้เนี่ย long term release เนี่ย most stable ตัวเนี้ยอยู่ตรงนี้แต่ถ้าเรายังไม่แน่ใจนะครับเนื่องจากว่าเครื่องบางเครื่องเนี่ยอาจจะเป็นสามสิบสองบิตบางเครื่องเป็นหกสิบสี่บิตนะเพื่อให้ความแน่ใจให้เลื่อนลงมาข้างล่างนิดนึงครับ มันจะเห็นว่าเป็นนะครับสามสิบสองบิตหรือเป็นหกสิบสี่บิตนี่ดูให้ดีนะครับว่าระบบปฏิบัติการเนี่ยอันนี้เป็นของ Windows แต่ถ้าใครใช้เครื่อง Mac นะครับ ก็กดหัวข้อตรง Mac ก่อนแล้วค่อยไปดูว่าจะ download นะครับที่เป็น Mac Installer นะตรวจสอบให้ดีนะครับว่าเครื่องเราแต่คนส่วนใหญ่ทั่วไปก็น่าใช้ Windows นะครับก็เปิดมาก็จะเจอหน้านี้อยู่แล้วแต่ว่าเพื่อความมั่นใจนะครับโทษทีอย่าไปดูอย่าไปดูตรงนี้นะครับอย่าไปดู โอ เอส อะไรพวกนี้เนี่ย โอ เอส จี อี โอ อะไรนี่แม่ดูที่ตรงนี้นะครับที่เป็น standalone นะครับ installer นะครับสามสิบสองหรือหกสิบสี่บิตเลือกเอานะครับกดคลิกตรงนี้ นะครับมันก็จะ download นะครับทำการ download นะก็จะปรากฏแถบ download อยู่ทางด้านนี้ เมื่อ download เสร็จแล้วนะครับเราก็ไปที่ show in folder นะถ้าถูกต้องเสร็จแล้วเนี่ยมันจะไปอยู่ในนะครับโฟลเดอร์ของทุกๆคนนะฮะที่ทุกๆคน user ทุกคนจะมีโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า download เนี่ยโฟลเดอร์ download ถ้าเสร็จแล้วเนี่ยมันจะ download มาอยู่ที่ตรงนี้นี่อย่างตัวนี้ไฟล์ที่กำลัง download อยู่นี่ไฟล์ที่ผม download มาแล้ว ให้เอาไฟล์ตัวนี้นะครับดับเบิลคลิกที่ไฟล์ตัวนี้แล้วก็ทำตามขั้นตอน install เหมือน สามจุดหนึ่ง นะสี่ที่อธิบายไว้ในคลิปก่อนหน้านี้ได้เลยนะครับขั้นตอนการ install เหมือนเดิมแต่ก่อนที่จะ install สามจุดหนึ่งหก นะครับก่อนที่จะ install install สามจุดหนึ่งหก ให้ลบนะครับ เวอร์ชันเก่าออกก่อนนะครับก็โดยการที่ นะฮะไป search นะฮะหา control panel นะครับ แล้วไปเลือกเมนูที่ชื่อโปรแกรมแล้วก็ uninstall โปรแกรม เมื่อเจอ uninstall โปรแกรมแล้วเลื่อนหาว่า QGIS เวอร์ชันเก่านี่อยู่ตรงไหน อ่านี่ผมเจอ QGIS ตรงนี้แล้ว คลิกขวา uninstall นะได้เลยนะครับ เพื่อ remove ของเก่าไปให้หมดก่อน นะก็ทำตามขั้นตอน uninstall ไป นะครับ บางคนอาจจะลง สามจุดหนึ่งหก ที่ผิดมาก็อาจจะลองนะครับ uninstall แล้วก็ reinstall ใหม่จากนะครับตัวที่ download มาเมื่อสักครู่นี้ก็ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นทั้งหมด นะครับที่เกี่ยวข้องกับนะฮะ การนะครับ download นะครับตัวติดตั้งนะครับ สามจุดหนึ่งหก แล้วก็ uninstall เวอร์ชันเก่าออกไป โอเคครับ ที่เหลือในเรื่องของการ install ตาม step ต่างๆ ก็ทำตามคลิปที่เคยสอนเอาไว้ นะครับในคลิปก่อนหน้านี้